เฮ็ดหยังเอียกบัดนี้ เฮ้อ หยังเรา
โอ้ยเดี๋ยวเธอมาบี้ก้มหัวลงจังหน่อย
เฮ็ดหยังเธอบัดนี้เธอ
โอ้ยอาบน้ำให้
อะไรหมาบ่
อาบน้ำให้หมา
ใช้หัวตัว
ใส่หัวแล้วบัดนี้บลาถูบัดเนี่ย
โอเคอ่ะ
เจ้าจับน้ำบัดเนี่ยข่อยสิถูมัน
สาหัวก็เธอเออ
เพราะยาสีดแบบนั้น โทมัสอย่าพึ่ง
หัวคนหัวคน
มันเข่าตามันเอามาไหมอันนี้มา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันบ่หนาวดอกพี่
เออ ฮะเด้อลูกไฟหลงมันเด้อสีดหำหดมาแล้ว
นั่งลงลูกหลานนั่งลงเออ โทมัสพอแล้วอย่าพึ่งเดี๋ยวถูก่อน
เป็นจังได๋ก็ยันมึงยาก
เอออย่าเห็นมันแห้งหลาย
ขั้นเจ้า เป็นแม่8 ปีกูบ่าวนำเชีย
เพิ่งแม่สิถูหีไก่คอหายน้ำมันกาดมา ไงคอเออเดี๋ยวจะเฝ้าไงยกแขนขึ้นยกแขนขึ้นก่อน เดี๋ยวเสียงหมดแล้ว
ขั้นเขียวเว้ย
เดี๋ยวล่างข้างบนก่อนมันนี่จังล่างข้างล่าง
ตั้งหลัก
ล่างเดี๋ยวจังล่างข้างล่างเดี๋ยวแป๊บนึง
เขายืนได้ป่าวะ
เออยืนเอายืนมานี่ยืน
เออนั้นแล้ว
เดี๋ยวจะเอาสบู่ล่างน่ะ ยกแขนขึ้น
ที่ดับของเก่าโอ้ยเร็ว
ยกเอาออกล่าง ล่าง
พี่ดำไหมวะ พี่ดำไหมวะ พี่ดำเนี่ย เฮ้ยพี่นิ่ม
เอาโทมัสล่างก่อนสีน้ำก่อน
พี่ดำไหมวะ
รับตา โทมัสจะสีดใส่มันป่านนั้น หันหลังบี้ เออ
โอ้ย แล้ว
ครับผม อยู่หน้าครับถ่ายคลิปผอ.บี้อยู่ครับ อันอยู่มานอนบ่ครับ
นม
อยู่หน้าครับอยู่หน้า
แบบนั้น โทมัสข่อยเปียก
หน้าส่งเปลือยผีแล้วไอ้ส่งเปลือยผีแล้วไอ้ถ่ายคลิปผอ.บี้อยู่
โทมัสมันเข้าตามัน
ฮัลโหลครับ
เออให้มันสีดเอง เออ
อยู่แท่นปูนบ่ครับ อืมครับ
โอ้ดำมือเลย โอ้ ยดำดำดำ ดำไปดำนี่
เดี๋ยว
ครับ
บี้อย่ามาพี่ อย่าไม่เหยียบหญ้า
ครับผม โอเคครับผมครับ
ไปเบิ้งทางนี้ออกไป
ครับผมครับจะโทรหากันครับครับผมครับ
เดี๋ยว
มัว
โอ้ย
ดำมัว
เงยคอขึ้นเงยคอขึ้น
ดำไม่เห็น ดำเมื่อเก่าเลย
เอาแขนทางนั้นมา ว่าพอสีดน้ำกูก็จะมันซังเว้ย
สีดา สีแม่นบ่เดียวสีแม่นบ่สีแม่นบ่ คนคนคน
โทมัสอย่าเพิ่งโทมัสโมเมนต์
คนสีต้องได้ สีได้สีนี่
เดี๋ยวยืนมาเนี่ยยืน
โอ้โห
กระท่าคักโพด
อีพ่อละพ่อ อีพ่อละพ่อ
ยังหรอ
แป๊บนึงเอาขาข้างนี้มา
นั่นพ่อละพ่อ
ฮะเอาคลิปเนาะไอ้แฟนคลับได้เห็นแฟนคลับก็จะโอ้พอบิกลงทุนแต่ นานๆเทื่อแม่นิ่มลุงทอมมาหากันทั้งศิลา
พ่อ
ถูสบู่เนี่ยข้อนะก็ว่าคือนิโกโรด
ดูตอนล่างดิ
ซานดังมึงหันบ่ทันออก
พ่อพ่อ
ไปเบิ่งโอ้ย
เก่าออกน้ำหำนั่น
ไป
เบิ่งน้ำขอบกางเกงในแม่บี้
นั่นพ่อละ ตัวกันนะตัวกันนะ
ตัวอีหยังเพิ่น
ลุงวัดก็เปลี่ยนไปล้างลุงวัดก็เปลี่ยนไปล้าง
เกือบเปียกไปล่างยกแขนขึ้นขีตะแลแลปีปี
เฮ้ย
ยกข้างนั้นยกข้างนั้น
บังบังบังว่าเดี๋ยวไปล้างแค่พอป่ะไม่ได้ป่ะบังไว้นะพี่
เอาสีดมาเนี่ย
เปี้ยวเปี้ยว
มันออกบ่คือมันดำเองเดี๋ยวเนี่ย
มาบีอาน้ำมันมาคอยถูสบู่เด้อบางนี่
บ่คือมันแหล่เอง
มันแหล่จังสีแล้วคนแหล่หัวเขาเนี่ยมันก็จะมาแหล่เอ็นที่ว่าเนี่ย
มันเสร็จเลยเดี๋ยวเธอ
เอาเกลือมาได้ปีเตอร์
มีเนี่ยมีเนี่ย
เอามาละเอามาละถูเอามาละก้มถู
พี่น้องเบื้องหลังครับพี่น้องครับดูงานเบื้องหลังครับ อุยแตกเบิดโอ่งครับผม
เอาเกือบมาให้อันเอาเกือบมาให้พอนะไอ้
เขาจะไปจูด
โอ่งแตกเลยพี่น้อง
เฮ้ยแม่ นาว
หัวเขาหัวเขานั่นสิหัวเขานั่นพี่นั่น หัวเขาหัวเขาหัวเขา
โอ้ยเรื่องมัน
น้ำตุ้มห้องนั่นนะส่วนน้องนั่นน่ะ
ตุ่มคลองส่วนนอกส่วนนอกหัวเขานั่น
โอ้ยฉีดนั่นยี่หลี ฉีดนั่นยี่หลี
หัวเขาหัวเขา
มัน แล้วนี่ลูกมัน ลูกกระเพาะมันแล้วนี่
โทมัสจะสีดแบบนั้นมันเข้าหูมัน
โอ้ย
หัวเขาดูหัวเขาตุ้มคอกนั่น
โทมัสทำ in his ear นะอย่าสีดแบบนั้น
โอ้ยโอ้ย เกือบเฮ้ยพูดอะ
ตบ ตบก่อน
เกือบพังมากคุณอะ
ตบก่อนเบิ้งเอาหนามันนี่ก่อน
สบู่เด้อเธอ
ออกแล้ว
เอาสบู่นะเธอ
เดี๋ยวไม่เฝ้าเดี๋ยวเราสบู่
เหยียบแตกหมดแล้ว
สันสั่งผู้ฉีดน้ำพี่ดิ บอกว่ายาฉีดยาฉีด
สายกวน
เดี๋ยวลงสบู่บัดเนี้ย บัดเนี้ย
หนาว พอไป
นิดหน่อย
พอแล้วพอแล้วเรื่องมาแล้วถึงมาเนี่ย อุ้ยอุ้ย
เอ้ยน้ำไม่เย็นนะน้ำร้อน
น้ำอุ่นได้บี
เฮ้ย
ปีเตอร์ ปีเตอร์ โอ้ยเบบี้
เอาเกือบ
ฟังนี่แหละ
นี่นะ
เอาใส่เกือบปะเนี่ยใส่เกือบก่อน
ฝากจากงานหน้าปั๊บเลย
บางนี่บางมือเดี๋ยว
มันหนาว
นี่หันมาหันทางนั้นมา
หนาวอีหลีเลยไม่เนี่ย โอ้ย คนที่ตามมีที่คักที่แนวไปดูเขาเลย เรื่องตาในตานี่ก็ต้องไป
เอาถูสบู่บัดนี้เราสุดท้ายแล้ว
เอาสบู่ ถูหน้าน้ำบัดเนี่ย
ขัดนาขัดนาเอาใส่มือลูกออกดีลูก
แม่พี่น้องมึง
เฮ้ยดี
นี่
เดี๋ยวแป๊บนึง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 
ฉี่ได้
ยันจากนี้ก่อเป็น
เอาโทมัสฉีดน้ำบัดเนี่ย
ง่วง ง่วงสร้างออก
รับตาดิโทมัส not in his ear นะ
ว่าเพื่อน ต้องเอาลูกสั่งพิษไปเนี่ยลูกสั่งไปด้วย
เวลาหันหัวออกเด้อ
มองดากนะกลัวมัน สวม
ลองน้ำเสีย
ไม่กดร้องเหรอ
คนร้องหันทางนี้มาขีตาแล่นั่นน่ะ โทมัสโอ้กระสุนทุกติดน้ำวะ
คนที่ดี ว่าคนที่ว่าคนที่
ดาก
ว้ายคนที่ดีที่ ว้ายคนที่ดีที่แล้วเลย
เออหันทางนี้เห็นลุงมาดูดิทางนี้แหมเออทางนั้นแหละยกขีตาแล่ขึ้นเออ แขนแบบนี้แขน
ออกสบู่นะออกสบู่ออกมาแล้ว
เอามามานี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูสองคนผี
โอ้ยโอ้ยรู้ไหมรู้ไหม ป้าพ่อป้าพ่อ